แล้วเราต้องเข้าใจระบบเศรษฐกิจนะนี่คือระบบ financial โลกเขาเป็นกันแบบนี้ดังนั้นการพิมพ์เงินขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผลนี่ผมเดาไว้ก่อนแล้วรัฐบาลไม่มีเงินเงินที่นอนอยู่ในคลังตอนนี้ เป็นส่วนที่ประชาชนเป็นเงินฝากของประชาชนจะไปแตะต้องเขาไม่ได้ ไม่ใช่ว่ากูเก็บเงินมากูจะควักใช้ได้แล้วเอาถึงเวลาประชาชนจะมาเบิกเอาเงินที่ไหน ก็ต้องพิมพ์ธนบัตรให้เขาเหรอไม่ใช่นะครับสมมุติมีลูกน้องผมเงินมาฝากผมไว้แสนนึงเนี่ย พี่ฝากเงินหน่อยผมไม่มีที่เก็บอยู่บ้านเช่าเนี่ยเงินหายผมก็เอาเข้าใส่เซฟไว้เนี่ยผมเอาเงินจำนวนนี้ไปใช้ขึ้นมาเนี่ยคุณว่าใช่ป่ะก็แค่ผมยืมเงินลูกน้องใช้ใช่ไหมครับแต่อยู่ลูกน้องแม่งเอ้ยพี่ขอเจ้าเงินชิบหายกูใช้หมดไปห้าหมื่น ได้ไหม มันมาเมื่อไหร่ก็ต้องได้เมื่อนั้นใช่ไหมครับเพราะว่ามันฝากเราไว้เราก็แค่เปิดตู้เซฟเอาเงินคืนให้มันไป แต่ถ้าผมเอาเงินไปใช้จนหมดลูกน้องว่าพี่ผมเอาเงินที่ฝากไว้คืนไม่มี ได้ไหมถ้าผมจะใช้เงินตัวนี้เฮ้ยเงินที่มึงฝากไว้ กูขอยืมนะเซ็นสัญญาก่อนด้วย กูจะเอาเงินนี้ไปใช้นะเดี๋ยวกูให้ดอกมึง อ่ากูขอยืมสักหกเดือนนะ แล้วหกเดือนนี้ กูให้ดอกมึงแต่มึงอย่าเสือกมาเบิกในช่วงหกเดือนนี้นะเว้ยว่ากูเอาเงินไปหมุนก่อน อันนี้คือกติกา อ่าลูกน้องบอกโอเคพี่เงินที่ผมฝากไว้พี่เอาไปใช้ได้นะหกเดือนนะพี่นะคิดดอกนะโอเคตกลงก็เอาเงินไปใช้ได้ แต่ไม่อยู่ดีไปใช้ในพลการ แต่เรารู้แน่ๆถ้าเรายืมมาแล้วเฮ้ยหกเดือนนี้มึงไม่ยุ่งกับกูเงินเราก็ไปหมุนไปทำอะไรก็ได้พอครบเวลาหกเดือนก็ต้องมีเงินมารอแล้วละเดี๋ยวมันมาเอาเงินมันคืนใช่ไหมครับนี่คือระบบเหมือนกันมันนี่ประเทศไทยเนี่ย คนประชาชนเอาเงินไปฝากแบงค์ไว้ แบงค์ก็ต้องเงินมีหน้าที่นำเงินส่งธนาคารกลางเพื่อจะได้ รู้ว่าตอนนี้มีเงินในระบบเท่าไหร่ ไม่งั้นแม่งก็มั่วนี่ใช่ไหมเราจะรู้ได้ไงว่าพิมพ์แบงค์กันมั่วนี่ครับแต่วันนี้รัฐบาลใช้จ่ายเงินเสร็จปุ๊บเนี่ย ใช้จนหมดอ่ะไม่มีเงินอ่ะ จะเอาเงินที่ไหนอ่ะ จะกู้ก็ติดกฎหมายว่าการกู้ยืมก็ต้องออกพรบเงินกู้ก่อนไม่ใช่อยู่ดีอยากจะกู้กู้ได้ใช่ไหมครับ การออกพรบเงินกู้ประชาชนก็รู้เลยเฮ้ย รัฐบาลจะกู้เงินไว้กู้ไปทำอะไรวะ กู้มาแจก ใช่ไหมสิ่งเหล่านี้นะประชาชนไม่เคยรู้มานะถ้าผมไม่พูดผมเชื่อหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำบางทีคนบางคนอาจจะมีคำถามในใจว่าทำไมรัฐบาลไม่พิมพ์เงินออกมา ทำไมจะต้องกู้แต่นี่ไงคือเหตุผล วันนี้ประชาชนเรามากมายยังไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ก็ เขาแจกเงินก็เอามาไม่รู้เงินพวกนี้ต้องกู้มาไม่ใช่รัฐบาลพิมพ์มาให้เองนะเว้ยตาสว่างยังพี่น้องเข้าใจยังระบบเศรษฐกิจทางด้านการเงิน วันนี้นะประเทศเราเนี่ยกำลังถังแตกเราไม่มีรายได้เราก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้รัฐบาลเก็บภาษีไม่ได้ถ้าเศรษฐกิจดีนะรัฐบาลก็จะมีเงินเยอะเพราะเก็บมาจากภาษีรายได้รัฐบาลมาจากภาษีและค่าธรรมเนียมแต่วันนี้รัฐบาล เก็บภาษีไม่ได้เพราะอะไรประชาชนมันจะตายห่าอยู่แล้ว ธุรกิจเจ๊งชิบหายไว้พวงอยู่เนี่ย โรงงานก็ปิดคนก็ตกงาน พอคนตกงานก็ไม่มีเงินซื้อพอไม่มีเงินซื้อ ธุรกิจขายของไม่ได้ก็จะเก็บภาษีจากใครตอนนี้ไอ้ที่เขาแจกเงินโคมโคมโคมนี่อะไรเขาจะหลอก อยู่ดีจะกู้เงินไม่เฉยก็ไม่ได้ต้องหาเรื่องไงในการใช้เงินไง ก็การกู้เงินเพื่อการลงทุนรัฐบาลคือการกู้มาลงทุนในการแจกให้ประชาชนเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเผื่อว่าเงินเข้าไปในระบบแล้วทำให้เกิดการหมุนเวียนของเงิน นำเงินหนึ่งร้อยถ้าหมุนสิบรอบมันจะกลายเป็นพันกลายเป็นหมื่น ใช่ไหมครับ เงินร้อยเดียวถ้าเข้าไปในระบบเศรษฐกิจเอาสมมติเงินนะครับผมมีเพื่อนอยู่ในวงเนี่ย สิบคน โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยผมมีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาท ผม เอาเงินไปซื้อของจากเพื่อน ร้อยบาท เพื่อนก็จะมีรายได้สมมติว่าเพื่อนมีกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนก็จะได้มีรายได้ไปแปดสิบบาท และมีกำไรยี่สิบบาทจากการลงทุนแปดสิบบาท และขายสินค้ามาให้ผมหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม เขาลงทุนแค่แปดสิบบาทนะเขาได้กำไรร้อยบาท เงินก้อนหนึ่งจากผมไป อันนี้เขามีเงินหนึ่งร้อยบาท เขาไปลงทุน ทำอะไรแล้วแล้วก็แล้วผมได้เงินมาเนี่ยผมซื้อของมาหนึ่งร้อยบาท ผมเอาไปขายต่อให้คนอื่นผมได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมได้มาร้อยยี่สิบ เห็นไหม นี่จากเงินร้อยหนึ่งผมนะ ผมไปซื้อของจากเพื่อนมาแปดสิบไอ้คนนี้ได้กำไรยี่สิบบาทละ ผม ขายต่อเพื่อนผมได้ร้อยยี่สิบ เพื่อนเอาไปขายต่อเอากำไรยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคนละยี่สิบไปเรื่อยหมุนครบรอบปุ๊บเงินวนมาถึงผมอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เงินร้อยเดียวเนี่ยมันทำให้คนสิบคนมีเงินคนละร้อยกว่าบาทขึ้นไป จากผมมีร้อยหนึ่งไอ้คนนี้จะมีร้อยยี่สิบไอ้คนต่อไปก็จะมีร้อยร้อยเรื่อยวนมาครบกับผมอีกครั้งมันเงินก้อนเดียวร้อยเดียวมันไม่ใช่ร้อยเดียวครับมันบวกมูลค่าเพิ่มทุกครั้งที่มีการหมุนไปจะเพิ่มยี่สิบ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 ไปเรื่อยเห็นไหมครับ แต่เงินแค่ร้อยเดียว แล้วถ้าเกิดการที่รัฐบาลอัดเงินเข้ามาในระบบหนึ่งหมื่นล้านแล้วถ้าเกิดพวกนี้เอาเงินไปจับจ่ายแล้วก็วนอยู่ในนั้นนะในหมู่ประชาชนนะวนกันไปไม่ไม่ไปเข้าแบงค์นะ กูได้มาร้อยกู นะครับกูใช้จ่ายไปร้อยไอ้คนนี้ขายของได้ร้อยบวกกำไรยี่สิบวนไปวนมานี่เงินหนึ่งหมื่นล้านจะกลายเป็นแสนล้าน รัฐบาลถึงพยายามจะอัดเงินให้คนก็ไปใช้เงินใช้เงินใช้เงินนะครับแต่มันไม่เป็นแบบนั้นนี่ครับ เงินที่รัฐบาลอัดเข้ามาในระบบ แม่งไม่หมุนเนี่ยมันตุ้มเดียวเข้าแบงก์ธนาคารของ มหาเศรษฐีเลยช่วงแรกที่มีการจ่ายเงินผ่านบัตรประชารัฐเห็นไหมครับ เงินมันไม่หมุนไง จ่ายไปแล้วแม่งเสือกไม่หมุนไอ้เหี้ยมันซื้อทีเดียวไอ้เข้ากระเป๋าในทุนในทุนเอาเงินได้เงินก็ฝากแบงค์เลย ประชาชนก็นอนแห้งเหี่ยวต่อพอรอเดือนใหม่มาเอาเงินไม่กูก็ไปเข้าคิวซื้อของจากร้านเศรษฐีอีกเศรษฐีได้เงินมันก็เข้าแบงค์เลยเงินก็ไม่หมุนนี่ครับนี่ไงถึงต้องเปลี่ยนใหม่เอาไว้อันนี้ให้มันไปเที่ยวดีกว่าเว้ย เผื่อเงินมันจะหมุนเงินก็ไม่หมุนอีกได้เงินมากูก็เที่ยวบ้างไม่เที่ยวบ้าง หรือได้เงินมากูไม่เที่ยวกูนอนอยู่บ้าน ตอนนี้เอาคนละครึ่งอีก จะบังคับให้ประชาชนใช้เงินให้ได้ก็ว่าเฮ้ยมึงใช้ครึ่งหนึ่งกูออกให้ครึ่งหนึ่งนี่คือเหตุผลที่รัฐบาลเพราะรัฐบาลไม่มีปัญญาไงที่จะจ้างสร้างงานไงครับรัฐบาลทักษิณก็มีปัญญาสร้างงาน เขาส่งเสริมโอท็อป ใช่ไหมส่งเสริมอาชีพ มีกองทุนหมู่บ้าน ใช่ไหมครับ ให้เงินกู้ไปหมู่บ้านละหนึ่งล้านบาทให้คนกู้ไปขายส้มตำ ไอ้คนได้เงินกู้ไปหนึ่งหมื่นไปขายส้มตำก็ไปซื้อมะละกอ ไปซื้อปลาร้าไปซื้อน้ำปลาไปซื้อกระเทียมเห็นไหมครับ ไอ้คนขายกระเทียมก็กลับมาซื้อส้มตำไอ้คนซื้อส้มตำก็ไปขายซื้อก๋วยเตี๋ยว เห็นไหม นี่คือทักษิณเขาใช้เงินเป็นเพราะเขาคือนักธุรกิจ เขาจึงตั้งกองทุนหมู่บ้านให้ประชาชนไปกู้ยืม เอาทรัพย์สินทางปัญญาเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวไปเป็น ทุนในการค้ำประกันในการกู้เงินเห็นไหมครับ นะ รัฐบาลทักษิณให้เงินไปลงทุนค้าขาย แต่รัฐบาลนี้ให้มึงเฉยๆนะ เอาไปเลยนะมึงลงทะเบียนบัตรประชารัฐ เอาไปเลยเดือนละห้าร้อยหกร้อยเฮียอะไรนั่นนะส้นตีนเห็นไหม คนมันมีกลืนไม่เท่ากันไง ประเทศนึงชิบหายตอนนี้ไง แจกอย่างเดียวตอนนี้รัฐบาลถึงบอกว่ายอมรับว่าทักษิณเก่งไง นะนั้นพวกเราฟังเนี่ยต้องเข้าใจระบบจะได้เข้าใจระบบเศรษฐกิจทันทีไม่งั้นแม่งก็ ไม่รู้เลยการที่แย่งกันกรูกันไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยนั่นคือคุณกำลังจะเอาเงินภาษีมาใช้จ่าย เพื่อเป็นประโยชน์ส่วนตนนะแต่ในกูแม่งเสียภาษีคมๆกูไม่เคยเรียกร้องเงินภาษีเลยแต่บางคนไม่ไม่เคยจ่ายภาษีแต่แม่ง มีโครงการอะไรจากรัฐบาลกูเข้าไปเอากับเขาด้วยหมดสิ่งที่รัฐบาลทำทุกวันนี้ซื้อเสียงอยู่แล้วไม่ต้องถามว่าซื้อเสียงหรือเปล่าซื้อเสียงอยู่แล้วแจกเงินอย่างเงี้ยไม่ซื้อเสียงได้ไง การที่ผมมาไลฟ์สดให้ฟังนี้จะได้เข้าใจระบบเศรษฐกิจไม่งั้นก็ไม่รู้ที ว่าเฮ้ยการใช้เงินของคนที่มีกลืนเนี่ยกับคนไม่มีกลืนเนี่ยรัฐบาลชุดนี้เคยทำอะไรบ้างที่มันลงทุนและเกิดการจ้างงานบอกมาหน่อยสินี่เสือกจะอยู่ผมทุ่มเททุ่มเททุ่มเทควยอะไรอ่ะ ไอสัตว์ประเทศจะล้มละลายอยู่แล้ว เงินหนึ่งล้านบาทเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยถ้าให้กู้คนละหมื่นเนี่ยได้กี่ครอบครัวละคนร้อยครอบครัว มีเงินอยู่ในมือคนละหมื่นไอ้คนนี้ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ไอ้คนนี้ไปเปิดร้านส้มตำไอ้คนนี้ข้าวเหนียวไก่ย่างไอ้คนนี้ไป ลงทุนปลูกผัก ไอ้คนนี้ไปเลี้ยงหมูไอ้คนนี้ไปเลี้ยงปลาไอ้คนนี้ไปเลี้ยงไก่ นะไอ้คนเลี้ยงหมูไปซื้อคนอาหารหมู ไอ้คนผลิตอาหารหมูไปซื้อข้าวโพด อ่าไอ้คนขายข้าวโพดไปซื้อปุ๋ยเห็นไหมครับ เงินมันก็หมุนอยู่ในระบบเศรษฐกิจก็ดี แต่รัฐบาลชุดนี้ทำเหี้ยอะไรล่ะเห็นไหมครับว่า เงินหนึ่ง ล้านบาทที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย มันสร้างงานขนาดไหนถ้าเกิดคนร้อยคนนั้นเอาเงินทั้งหมดคนละหมื่นไปลงทุนนะครับ ไอ้นี่ไปลงทุนปลูกผัก ไอ้นี่ไปลงทุนเลี้ยงปลาไอ้คนนี้เลี้ยงไก่ไอ้คนนี้เลี้ยงเป็ดไอ้คนนี้เลี้ยงไก่ไข่ ทุกอย่างก็มาเป็นวัตถุดิบหมุนเวียนในหมู่บ้านและกระจายไปอย่างต่างอำเภอด้วย อำเภอนั้น เลี้ยงหมูอำเภอนี้เลี้ยงไก่ไหม เออเอาอำเภอนั้นแม่ง ปลูกพืชอาหารสัตว์ใช่ไหมไอ้คนหมู่บ้านนี้ไปซื้อ พืชอาหารสัตว์มาเลี้ยงสัตว์แล้วก็ขายสัตว์มาให้ไอ้คนที่เลี้ยงปลูกพืชใช่ไหม เงินมันก็หมุนไปหมุนมานี่คือการทำงานแบบมีเกินแม่แต่รัฐบาลนี้กูไม่เห็นสร้างงานเหี้ยอะไรเลยแจกอย่างเดียว คนมันไม่เป็นยังไงเป็นทหารจะไปรู้เหี้ยอะไรล่ะเรื่องธุรกิจอ่ะ ขนาด ไม้ชี้ผีมันยังไม่รู้เลยว่าของปลอมอ่ะ มันจะไปรู้เหี้ยอะไรกับเศรษฐกิจใช่ไหม ขนาดเรือเหาะเขาไว้ใช้สำหรับในการท่องเที่ยวหรือการโฆษณามันยังเอามาใช้ในการรบเลยอ่ะ มันจะไปรู้เหี้ยอะไรล่ะเออทหารน่ะมันก็เก่งแต่แต่ขู่ประชาชนน่ะ จะไม่ไปรู้เรื่องเศรษฐกิจได้ไงอ่ะวันนี้นะแม่งไอ้คนนั้นเป็นพลเอกนั่นไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้มันจะไปรู้ส้นตีนอะไร ฉะนั้นนี่ฟังผมเนี่ยจะได้เข้าใจว่าทำไม นักธุรกิจเขาถึงเป็นห่วงประเทศชาติเพราะกำลังรู้รัฐบาลนี้แม่งไม่เป็นมวยเลยวันนี้ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยทีมเศรษฐกิจมันมีมีเหี้ยอะไรบ้างนโยบายอ่ะ ไหนลองบอกดิว่า นโยบายอะไรของรัฐบาลที่เกิดการจ้างงานทำให้ประชาชนมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นตั้งแต่มันเข้ามามันมีเหี้ยอะไรบ้างแจกเงินใช่ไหมมีอะไรแจกอย่างเดียวไม่เห็นยังไงแล้วแล้วก็ล็อกประเทศ แต่ไม่มีโครงการรองรับวันนี้ธุรกิจนะอยู่เอาล็อกประเทศเขายอมให้ล็อก แต่ว่าอย่าลืมธุรกิจต้องมีเงินหมุนรัฐบาลต้องมีมาตรการทางการเงินว่าโอเคนะ วันนี้ ถ้าล็อกประเทศ ธุรกิจจะสะดุดไม่มีเงินในระบบรัฐบาลต้องปล่อยเงินกู้ซอฟท์โลนให้กับภาคธุรกิจ เพื่อนำเงินเหล่านี้ไปหล่อเลี้ยงธุรกิจของเขาไว้ แล้วในเมื่อเขาไม่มีเงิน เขาก็ไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนพนักงาน แต่ถ้า รัฐบาลให้เงินกู้อาจจะ เขาจะว่าซอฟท์โลนนะคือดอกเบี้ยน้อยๆหรือไม่คิดดอกเบี้ย เพื่อให้เขาเอาไปหมุนเวียนในธุรกิจเขาธุรกิจเขาก็ไม่ล้มครับเมื่อเขาไม่ล้มเขาก็จ้างคนงานได้นะครับ แต่ถ้ามึงนี้มึงแม่งล็อกดาวน์ประเทศแล้วแม่งไม่มีมาตรการช่วยเหลือภาคเศรษฐกิจเขาก็เจ๊งนี่ครับ ก็ผูกคอตายดิครับก็เลิกจ้างนี่ครับโรงงานก็เจ๊งคนก็ตกงานยังไงก็ชิบหายดิครับเออเข้าใจหรือยัง นะครับวันนี้ล็อกดาวน์เสร็จแจกเงิน กูตกงานอยู่พอดีกูได้เงินกูก็ใช้หมดดิครับ เพราะนั้นภาคเศรษฐกิจคือคนที่ เลี้ยงประเทศอยู่มึงไม่ช่วยแต่มึงไปช่วยพวกไอ้ง่อยไอ้เปี้ยที่แม่งวันๆทุกวันนี้มันก็ไม่ทำงานอยู่แล้วก็ขอพ่อขอแม่อยู่ดีได้เงินใช้เฉยเลยครับมึงไม่ควรจะแจกเงินเพราะไอ้พวกนี้ไม่มีเงินก็ไม่ตายอยู่แล้วมันชีวิตใช้ชีวิตเหมือนหมาจรน่ะคนหลายคนไม่ต้องทำงานมันก็มันก็อยู่ได้ ไถคนนู้นแดกแดกคนนี้แดกอะไรแล้ววันนี้การใช้อะไรครับแจกเงินลงทะเบียนคนจน ก็คือเอาเงินไปแจกไอ้พวกเวรตะไลพวกนี้ไอ้ลงทะเบียนคนจนเนี่ยมันไม่ได้ช่วยหรอกมึงได้เงินมาเดือนละสามร้อยห้าร้อยก็ได้คะแนนเสียงอย่างเดียว